สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องครับมาอยู่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ มาชมบรรยากาศโรงทานครับงานเกี่ยวเขาครับ โรงทานงานเกี่ยวเขาครับโรงแขกเกี่ยวเขาครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศโรงทานเรื่อยๆครับผม บรรยากาศโรงทานครับ โรงทานโรงทาน ลงแขกเกี่ยวเขาครับ โรงทานครับเกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้องมากินโรงทานกันพักเหนื่อยกันก่อนครับ ค่อยกลับบ้าน โรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศครับโรงทานครับ โรงทานครับลงแขกเกี่ยวเขาครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ บรรยากาศโรงทานครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อ่าโรงทานนี้โรงทานส้มเขียวหวาน ขนมขนมไทย ศรัทธามาจากบ้านไหนครับแม่
บ้านเชิงผา
บ้านเชิงผานี่เองครับผม อันนี้เอาส้มมาแจกกับขนมไทย แล้วก็มักมี่
เดี๋ยวเอาถ้วยรอก่อน
อร่อยอร่อยครับ บรรยากาศกับโรงทานครับ พักเหนื่อยเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้
แล้วข้าวกี่ปุ๋ยคะ
กำลังกำลังกำลังสีอยู่ครับ น่าจะได้ครึ่งสิบ เอาด้านนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง โรงทานก๋วยเตี๋ยวน้ำเริ่มร้อนแล้วครับ อ่าโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับน้ำร้อนแล้วครับน้ำร้อนแล้ว
กินแล้วก็จะช่วยแล้ว
บอกค่อยส้มเท่าไหร่นะตะลินปิง
ว่าใส่ให้ใส่กับ
เห็นไหม
วันนี้อะไรมาแจกครับผม
ตะลินนึ่งก้อยอะค่ะ แล้วก็ตะลินปิง
กอยกอยแล้วก็
ตะลินปิงค่ะ
สลิมปิง
ยำ หนูยำมาแล้วลำนะลองชิมดู
ยำมาแล้วครับผมเดี๋ยวมาชิม
นึ่งก้อยวะคะ
บรรยากาศครับโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์หม้อใหญ่กินได้ทั้งอำเภอครับวันนี้ไม่มีหมด ก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์หม้อใหญ่มาเลี้ยงชาวบ้านมาลงแขกเกี่ยวข้าว สาธุอนุโมทนาบุญด้วยผู้ให้ก็ได้บุญ ผู้รับก็ได้อิ่ม บรรยากาศครับโรงทานครับงานเกี่ยวข้าวครับ
อันนี้น้ำคลุกคลิก
น้ำคุกคิกคุกคิก น้ำคุกคิกคุกคิกครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับ ลงแขกเกี่ยวข้าวสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม
แล้วต้องมีเส้นมาแล้วแบบมีเส้นหน่อย
ชมบรรยากาศโรงทานครับ
เส้นหน่อย
โรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหม้อดิน ก๋วยเตี๋ยวหม้อเตาอร่อยอร่อย โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับ
วันเนี่ยมาได้คนได้แล้วนะ
อืมได้ทุกคน โอ้ โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับ งานทอด ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ ชมบรรยากาศครับ อยู่ที่ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ บรรยากาศ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา บรรยากาศครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา ลมเล่นลมรื่นครับ ป่าไม้หลายครับครับพี่น้อง ลงแขกเกี่ยวข้าวครับ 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 สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ แล้วก็มีเณรมา เณรมาครับ เณรมาเรียนครับ กางเต็นท์ ไผเต็นท์มันนอนครับเณรมาเรียนมาอันนั้นครับ บรรยากาศลมเย็นครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ ด้านทางนี้ก็มีโรงทานก็ได้พาไปเบิ่งโรงทานนี่ครับผม บรรยากาศอยู่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ บรรยากาศสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา ชมบรรยากาศรอบๆวัดครับ ด้านนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงเพลเนน ทานก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเพลเนนครับด้านนี้ครับ ขนมรวกคันรองรวกครับ เลี้ยงเพลเนน
ถ้าปล่อยครับก็ปล่อยช่วงเนี้ยนะ ธันวาเนี่ยนะครับ ถ้ามกรากุมภาก็ได้อยู่
นี่ครับ สันเข่าเที่ยงเหรอครับ
ไอ้ไอ้แอปมันเป็น เกี่ยวกับรัฐบาล
มีสันเข่าเที่ยงเหรอครับ
ใจ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ลงตำแหน่ง จำตำแหน่ง
ถวายเพลเนน
รอแอปใดมันต้องใส่อะคือแอปใดอะ งง เออแอปใดเออต้องใส่อะแอปใดอะ นั่งงงกับประเด็นไหม ใส่ชื่อแอป กูแอปแอปได้นะแอปได้ไปใส่
ก๋วยเตี๋ยวถวายเพลเนนครับ
อ๋อชื่อเต็มอีก เจ้า
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีมีความสุขครับผม